ช่วยกันทำความดีสักครั้งหนึ่ง ร่วมกันฉุดดึง ร่วมกันอีกสักหน เพื่อคนที่เดือดร้อน กับคนที่เหน็บหนาว คนที่พวกเรานั้นยังมองไม่เห็น
กลางคืนทนเหน็บหนาวภูเขายังเยือกเย็น กลางวันแสนลำเค็ญที่เป็นอยู่ทุกวัน
รอความช่วยเหลือเกื้อหนุนจากคุณและเราเท่านั้น
มาร่วมกันสร้างฝัน แบ่งปันจากใจของคุณให้ความอบอุ่นแก่เขา ช่วยกันคนละมือร่วมใจคนละดวงห่วงคนไทยด้วยกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะรายการบ้านแสนรักค่ะวันนี้เรามาที่บ้านซับแดงค่ะเราจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะมาดูกระบวนการผลิตนะคะดินที่จะนำเอาไปสร้างบ้านดินกันนะคะการปั้นดินเนี่ยจะมีกระบวนการเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าไม่ยุ่งยากค่ะการที่จะทำก้อนดินเพื่อมาก่อสร้างเป็นบ้านดินหรือเฮือนดินเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำกันอย่างไรค่ะเชิญค่ะ
ในใจของคุณ ที่เขายังเฝ้า
ขั้นตอนการเตรียมปั้นดินดิบเริ่มจากการเตรียมดินหมักกับน้ำ เมื่อดินหมักได้ที่แล้วโรยแกลบขาวลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำแบบพิมพ์จุ่มน้ำและนำดินที่ผสมได้ที่แล้วเทลงแบบพิมพ์ จากนั้นถอดแบบพิมพ์ออกปล่อยให้ดินแห้งหรือตากไว้จนกว่าดินจะแห้งได้ที่ และจึงนำไปก่อสร้างเฮือนดินอเนกประสงค์ของศูนย์การเรียนรู้ โดยลุงสมคิดสิงห์สงได้บอกเล่ากับเราว่า
ครับผมสมคิดสิงห์สง ประธานคณะทำงานลุ่มน้ำห้วยสมหมอ นะครับ ก็ยินดีมากที่ได้มาพูดคุยวันนี้ ไอ้เรื่องเฮือนดินอเนกประสงค์ที่เราจะก่อสร้างเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจาก เราจะขยับขยายศูนย์เรียนรู้ของลุ่มน้ำห้วยสมหมอนะครับ เมื่อก่อนนี้ ลุ่มน้ำห้วยสมอศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราตั้งอยู่ที่ในหมู่บ้าน เวลานี้มันคับแคบลงไปแล้วนะครับ มันเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน ของลุ่มน้ำต่างๆนะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ ในอนุภาคแม่น้ำโขงด้วยนะครับไทยลาวเขมรเวียดนามจีนพม่าอะไรนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็จึงต้องขยับขยายมาหาที่ตั้งใหม่ที่มันกว้างขวางขึ้น ทีนี้เมื่อมาสร้างแหล่งใหม่เนี่ย เราคิดว่าหนึ่งเราไม่อยากใช้ทรัพยากรป่าไม้ เราไม่อยากใช้ทรัพยากร ลุ่มน้ำนะครับ เราจึงต้องการทำ เป็นแบบ สถาปัตยกรรมดินนะครับโดยเอาดินมาสร้างเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับ บ้านดิน หรือ Earthen นะครับ Earthen House นะครับ นี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพิ่งมีวันนี้นะครับมันมีมาในอดีต หลายร้อยปี เป็นพันปีด้วยซ้ำนะครับ ในโลกนี้ก็ใช้ วิธีการนี้สร้างบ้านเรือนมานะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่า ถึงเวลานี้เนี่ย เราคงจะต้องหันกลับ มาหาองค์ความรู้เหล่านั้น เพื่อสร้าง โดยไม่ทำลายต้นไม้ไม่ทำลายทรัพยากร น้ำป่านะครับ
นอกจากนั้นยังมีจิตอาสากลุ่ม KBD ผู้หลงไหลในบ้านดิน อย่างเช่น X ชายหนุ่มผู้มาจากจังหวัดนนทบุรี
พูดถึงเรื่องบ้านดินเนี่ยนะครับแรงบันดาลใจที่ รู้สึกที่ ชอบแล้วก็รู้สึกหลงใหลในเสน่ห์ของบ้านดินเนี่ย ก็ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบแล้วก็รักในธรรมชาติอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้จากกลุ่มเพื่อนนะครับที่เขาทำงานทางด้านอาสาว่า บ้านดินเนี่ย มีประโยชน์หรือว่ามีการลด การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ในชีวิตที่ผมเหมือนกับว่า ใฝ่หานะครับในการที่จะอยู่อย่าง ธรรมชาติแล้วก็เข้าใกล้ธรรมชาติมากที่สุดโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนซึ่ง ธรรมชาติที่มันมีอยู่ดีๆอยู่แล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นการไปตัดไม้เพื่อมาใช้ในการทำบ้านเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เราต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆการลักลอบตัดก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ การที่เราได้มารู้จักบ้านดินเนี่ย เราได้พยายามนำทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยที่มันมีอยู่ง่ายแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับทำให้ เราได้อยู่ บ้านดินที่มีต้นทุนที่ต่ำแล้วก็เป็นตัวอย่างที่จะ ช่วยกันรณรงค์ลดเรื่องกระแสโลกร้อนได้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ผมสนใจอย่างมากในเรื่องของการสร้างบ้านดิน
ไม่เพียงแค่นั้น แจง จิตอาสากลุ่ม KBD ผู้กล้าฝัน ปั้นบ้านดินจนสำเร็จที่จังหวัดราชบุรี และได้แบ่งปันฝัน ถ่ายทอดสู่เด็กๆ อย่างเช่นกลุ่มเด็กสร้างโลกที่เธอดูแลอยู่
เด็กๆในชนบทเนี่ย อย่างที่ฟังว่าเด็กๆมีพลังสร้างสรรค์มีพลังที่แบบบางทีผู้ใหญ่อย่างเรานึกไม่ถึงอะค่ะ เด็กๆเหล่านี้ควรจะได้รับ การสนับสนุนเป็นอย่างอื่น นะในความรู้สึกของเราในความรู้สึกของแจงก็คือถ้า มันเป็นผู้ใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่แบบจะมาลงแรง ลงอะไรได้นะ อาหารน้ำดื่ม ของขวัญ เงิน ทุกอย่างอะค่ะนี่คือน้ำใจของอาสาสมัครที่จังคิดนะ แล้วก็เอามาลงเอามาทำให้เขาอะค่ะ เด็กๆกลุ่มนี้นะคะเวลาเรากลับไปเนี่ยเขา จะทำก้อนดินกันต่ออย่างต่อเนื่องเป้าหมายของเราคือ 16,350 ก้อนเพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มเด็กสร้างโลกหรือกลุ่มนี้เขาจะทำกันต่อ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะสำหรับการปั้นดินเพื่อที่จะนำมาทำเฮือนดินหรือว่าบ้านดินเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้มีจิตสำนึกในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติค่ะดินมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะดินเป็นสิ่งมหัศจรรย์และที่สำคัญคือมหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นนะคะสามารถที่จะ ดูแลและก็บำบัดในท่านที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีด้วยการอยู่อาศัยในบ้านดินนะคะจะทำให้เราปรับสภาพสมดุลในร่างกายได้นะคะยังไงแล้วนะคะก็อย่าลืมแล้วกันค่ะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติลดการตัดไม้ทำลายป่าด้วยการสร้างบ้านดินเพื่อ ฟื้นฟูธรรมชาติปรับสมดุลธรรมชาติกันด้วยค่ะ
อยากบอกว่า เราจะเป็นเพื่อนกันเสมอไป ไม่ว่ามันจะนาน
คุณสุทัศนี ไวยนิยา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสังคม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้กล่าวถึงกฟผ.เข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนว่า
ยินดีนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมโครงการบ้านเฮือนดินนะคะของคุณสมคิดสิงห์สงที่ดำเนินการอยู่ ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับคุณสมคิดสิงห์สงมาอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะคะ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็น บุคคลที่น่ายกย่องนะคะที่อุทิศตนให้กับสังคมและก็ชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็อยู่กับวิถีชีวิตธรรมชาตินะคะซึ่งทางการไฟฟ้าเนี่ยก็จะสนับสนุนแนวทางนี้เราเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องเครื่องจักรกลเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับสังคมความเป็นอยู่ของคนเรามากเลยเราควรจะกลับไปใช้ชีวิต คืนสู่ธรรมชาตินะคะก็คุณสมคิด มีแนวคิดว่าเราควรจะนำควายเนี่ยกลับมาใช้ในการทำนานะคะซึ่งทาง การไฟฟ้าก็เห็นว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีที่จะได้กลับสู่ชีวิตธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งการไฟฟ้าก็เข้ามาร่วมด้วยซึ่งทางโรงไฟฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือฝ่ายปฏิบัติการภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็เข้ามาร่วมด้วยนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็เห็นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะที่จะมาร่วมกิจกรรมนะคะ มาเหยียบดินกันมาช่วยกันทำอิฐนะคะทำอิฐจากดินเพื่อที่จะไปสร้างอาคารก็รู้สึกว่ามีความปลื้มใจมากนะคะที่เราเนี่ยจิตอาสาของคปภ.เนี่ยเข้ามาช่วยทำกิจกรรมในส่วนนี้นะคะซึ่งก็คิดว่า ต่อไปเนี่ยเราก็จะเชิญชวนจิตอาสากฟผ.ให้มาร่วมกิจกรรมกันมากๆ
เราจะเป็นเพื่อนกันเสมอไป
คุณอนุภาพเดชาติวงศ์ณอยุธยา หัวหน้ากององค์กรสัมพันธ์ ฝ่ายกิจการสังคม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผู้ใกล้ชิดกับชุมชน จากการลงพื้นที่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนนั้นๆ และได้กล่าวเรื่องราวของภาระหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมว่า
ภาระหน้าที่เรื่องของการที่จะเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่คิดว่า เป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมทราบข่าวว่ามีเรื่องของ การที่จะสร้าง ศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการน้ำซึ่งจริงๆถ้าบอกแค่เรื่องศูนย์นี่ก่อนเนี่ยก็ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดประโยชน์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาหนึ่งของเมืองไทยเราเนี่ยที่บางช่วงก็จะแห้งแล้งบางช่วงก็จะน้ำท่วมนะครับเขาบอกว่าน้ำในแต่ละปีของประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกันทุกปีแต่เพียงแต่ว่ามาค่าเฉลี่ยในน้ำที่มาในช่วงแต่ละเดือนมันจะไม่ได้ค่าเฉลี่ยเท่าๆกันถ้าค่าเฉลี่ยของน้ำเท่าๆกันนั้นไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะว่าเราก็จะได้น้ำในปริมาณที่พอเหมาะแต่ตอนนี้มันมาในช่วงเวลาหน้าน้ำเนี่ยมันก็มามากเวลาหน้าแล้งเนี่ยมันก็จะน้อยไปเลยฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่น่าจะบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยให้สามารถมีน้ำได้พอเพียงเหมาะสมตลอดเวลานะครับแล้วก็กระจายเข้าไปในหลายๆพื้นที่เพราะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าบางพื้นที่ก็น้ำไปไม่ถึงบ้างคือน้ำมีแต่น้ำไปไม่ฉะนั้นเนี่ยศูนย์ที่เรากำลังจะมาทำกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์บริหารจัดการน้ำนี่คือประโยชน์ของศูนย์นะพอมาเรื่องประเด็นที่2บอกว่าจะทำเป็นลักษณะของศูนย์นี้เนี่ยพวกโครงสร้างอาคารต่างๆพวกหอประชุมอาคารที่จะให้ความรู้ต่างๆเนี่ยจะทำจากดินนี่ก็ยิ่งเป็นเรื่องของประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมซ้ำสองเข้าไปอีกอย่าลืมว่าถ้าเราใช้ไม้ในการมาทำอาคารต่างๆเนี่ยมันก็ต้องตัดต้นไม้ตอนนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราพยายามจะให้คนปลูกต้นไม้กันเยอะๆเพื่ออย่างน้อยเพื่อทำอากาศของโลกให้ดีเพื่อดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซับอากาศเสียต่างๆแต่ถ้าเราจะสร้างศูนย์โดยการใช้ไม้หรือใช้วัสดุอื่นๆที่จะเป็นการคือเราได้อย่างหนึ่งแต่เราก็จะไปเสียอย่างพอศูนย์นี้ใช้ดินเนี่ยผมคิดว่ามันก็เท่ากับว่าลดเรื่องการสูญเสียธรรมชาติเพราะดินเนี่ยมันก็อยู่กับดินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เอาดินขึ้นมา ประเด็นที่2คือดินเนี่ยพอสร้างแล้วเนี่ยมันจะเย็นภายในตัวอาคารไม่ต้องไปเสียเรื่องไฟฟ้าคุณจะต้องไปซื้อพัดลมบ้างติดเครื่องปรับอากาศบ้างเพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้ามาจากไหนมาจากโรงผลิตไฟฟ้าโรงผลิตไฟฟ้ามันก็ต้องมีการสูญเสียธรรมชาติใช่ไหมครับไม่ว่าจะจากเขื่อนหรือจากโรงไฟฟ้าทั่วๆไปที่จะต้องซื้อพลังงานซื้อแก๊สซึ่งมันก็มาจากทรัพยากรธรรมชาติทั้งนั้นฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ดินก็เท่ากับเป็นการที่เราลดเขาเรียกว่าเป็นการที่เราลดการใช้ ทรัพยากรลดการทำลายทรัพยากรไอ้อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็หมายความว่าเป็นการพัฒนาในรุ่นนี้รุ่นเราเนี่ยรุ่นปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอะไรเราจะสร้างอะไรเราก็ทำไปแต่เราต้องไม่ไปทำลายโอกาสของคนรุ่นลูกรุ่นหลานเราที่จะต้องใช้ทรัพยากรเหล่านี้เช่นเดียวกันคือถ้าเราใช้กันอย่างไม่บรรยะบรรยังรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็จะไม่มีใช้ใช่ไหมครับเขาก็จะลำบากเราก็จะสบายและนี่เขาเรียกว่ายั่งยืนคือไม่ไปทำลายโอกาสคนรุ่นหลังนะครับทีนี้โอเคนี่คือภารกิจหนึ่งของผมนี่พอกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมผมก็คิดว่าการไฟฟ้าน่าจะเข้ามามีส่วนในการสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ผมก็มาเชื่อมโยงกับภารกิจหนึ่งของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือผมต้องพยายามสร้างแรงบันดาลใจเรื่องของการเป็น จิตสาธารณะหรือที่เรียกจิตอาสาเนี่ยให้กับพนักงานก็คือให้เขาเห็นว่าการออกมาทำอะไรเพื่อส่วนรวมทำประโยชน์ให้กับสิ่งแวดล้อมเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยปัญหาสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาแก้ไขได้มันต้องใช้หลายๆภาคส่วนช่วยกันผมก็คิดว่าเราน่าจะมีโอกาสที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานของกฟผ.เนี่ยบางคนนี่ยังไม่เคยมาทำแต่พอเขามาแล้วเขาจะชื่นชอบเขาจะรู้สึกว่าเป็นความสุขใจว่าเขาได้มามีส่วนร่วมในการที่เขามาช่วยดูแลธรรมชาติฉะนั้นผมก็เลยชวนจิตอาสาทั้งจากส่วนกลางมาแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นว่าตรงนี้ศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้อยู่ที่ขอนแก่นก็จะมีพนักงานของกฟผ.ที่ผมเชิญมาก็ในฝ่ายที่ดูแลเรื่องระบบส่งแรงสูงจริงๆมีอยู่หลายหน่วยงานแต่ว่าวันนี้เที่ยวนี้ผมหน่วยงานตรงนี้มาก่อนถ้ามีกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็จะเอาหน่วยงานอื่นๆเข้ามาร่วมเรื่อยๆจะเป็นกำลังใจให้ตลอดเส้นทางเดินเส้นนี้นะครับในนามของกฟผ.ที่จะช่วยเป็นกำลังใจให้เป็นเพื่อนเคียงข้างทางพยายามที่ท้อแท้นะครับมีอุปสรรคก็จะเข้าไปช่วยกันแก้เพราะว่าเส้นทางนี้ผมเชื่อว่ายังอีกยาวไกลแต่ถ้าสามารถจะฝ่าฟันไปได้ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมนะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราด้วยเป็นประโยชน์กับโลกด้วย นะครับก็จะเป็นกำลังใจให้จิตอาสาทุกคนที่มาในวันนี้
ก็ต้องขอบคุณนะคะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะที่ได้ร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆนะคะสนับสนุนให้กลุ่มชาวบ้านและกลุ่มผู้ที่มีความรู้อยากจะร่วมสร้างสรรค์กิจกรรมอะไรก็ได้นะคะและนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคะเราคงไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขอร่วมเป็นพลังและกำลังใจนะคะสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป อนันต์ปั้นเก่าถ่ายภาพ นิราพรรัตนทิพย์รายงาน
ใจก็ยังคิดถึงกัน เป็นเพื่อนตลอดกาล